สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยังเป็นวุ้นอยู่เลย วันนี้จะมาอ่านมังงะกันต่อในเรื่องเกิดใหม่ในร่างหญิงอ่อน รับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้เขาหน่อยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
จับมันเร็วเข้า อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ เกิดอะไรขึ้นน่ะพี่ลุกไปดูกันเถอะ ไม่จำเป็นหรอก มันมาทางนี้แล้ว ชู่ หมับ โห พวกเจ้ารู้ไหมว่านี่มันคือตัวอะไร อืม ไม่เคยเห็นตัวอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแฮะ ชู่ ชู่ เจ้าปุกปุยนี่ดูปุ๊กลุกกลมเหมือนลูกบอลดีนะ ดูเชื่องดีจัง ไม่กลัวพวกเราเลย แต่ยังกล้าวิ่งตรงมาหาข้าอีก เอ๊ะ หลิงลุกงั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ ทำไมนางไม่เป็นอันตรายอะไรเลย ข้าใช้เงินตั้งมากมายเพื่อจ้างทหารรับจ้างมาฆ่านาง เขาทำไม่สำเร็จหรอนี่ ดูเหมือนว่านางจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังการพยายามฆ่าข้าเมื่อคืนนี้สินะ ในเมื่อเจ้าเป็นคนเริ่มก่อน แล้วอย่ามาหาว่าข้าใจร้ายล่ะ นี่หลิงลุก เจ้าสัตว์ตัวเล็กสีขาวนั่นน่ะ เป็นของพวกเรานะ ส่งมันมาให้พวกข้าเร็วเข้า ของเจ้างั้นหรือ มันต้องเป็นของพวกข้าสิ เพราะข้าเป็นคนไล่ล่ามันมา และเมื่อกี้ข้าก็กำลังจะจับมันได้อยู่แล้วเชียว แต่เจ้าดันจับมันได้เสียก่อน ตอนนี้ก็ส่งมันกลับมาให้พวกข้าซะดีๆ ก็ในเมื่อพวกเจ้าจับมันไม่ได้ มันก็ต้องไม่ใช่ของพวกเจ้านะสิ และเจ้าตัวเล็กนี่ก็วิ่งมาหาพี่ลิงลุกด้วยตัวมันเอง และตอนนี้มันก็อยู่ในแขนของพี่ลุกแล้ว ดังนั้นมันก็ต้องเป็นของนาง แล้วเหตุผลอะไรล่ะที่เราจะต้องส่งมันคืนให้พวกเจ้า แม่นางหลิง ข้าเห็นมันเป็นคนแรก เจ้าไม่ควรขโมยของรักของคนอื่นสิ ถูกไหม ในเมื่อข้าพูดขนาดนี้แล้ว ถ้านางยังไม่ยอมคืนให้อีก แสดงว่านางยอมรับว่าขโมยของของคนอื่นจริงๆ ข้าต้องขอโทษด้วย เจ้าตัวเล็กนี่น่าจะเป็นสิ่งที่เจ้าต้องการ แต่มันวิ่งมาหาข้าด้วยตัวมันเอง นั่นก็ชัดแล้วว่ามันไม่ได้ชอบเจ้า ข้าเชื่อว่าแม่นางใบคงไม่ใจร้ายบังคับให้มันไปด้วยหรอกใช่ไหม เจ้า ลิงลุก อย่าพูดอะไรไร้สาระ ทุกสิ่งทุกอย่างมีที่ทางของมัน เร็วเข้า ส่งมันคืนมาให้พวกข้า ไม่งั้นอย่าหาว่าข้าไม่สุภาพนะ ใช่แล้ว พวกข้าล่ามันมาตลอดจนถึงเมื่อกี้นี้ แล้วเจ้าจะมาเอาของที่คนอื่นหามาอย่างยากลำบากไปง่ายๆน่ะหรอ เลิกพร่ำได้แล้วน่ะ เจ้าคิดว่ามันเป็นของเจ้า เพียงเพราะเห็นมันก่อนเนี่ยนะ แล้วไม่เห็นหรือไงว่ามันกลัวเจ้ามากขนาดไหน จริงด้วย มันเลือกลุกด้วยตัวมันเอง ซึ่งปกติแล้วมันก็ควรจะได้อยู่กับนางสิ อย่าไปสนใจพวกเขาเลย เราไปกันเถอะ ลิงลุก หยุดอยู่ตรงนั้นนะ และคืนมันมาให้กับพวกข้าซะ อะไรนะ เจ้าอยากมีเรื่องกับข้าอีกครั้งงั้นหรอ เจ้า ช่างเถอะพี่หยาน งั้นหมายความว่าต่อไปไม่ว่าพวกเจ้าเห็นอะไรก่อน พวกเราก็สามารถฉกไปได้เลยใช่ไหม ก็ได้นะ ถ้าเจ้ามีความสามารถมากพอ เจ้าตัวเล็ก คนที่ตามไล่ล่าเจ้าน่ะไปหมดแล้วนะ ตอนนี้เจ้าก็ไปได้แล้วล่ะ แผลบแผลบ <laughs> น่ารักจัง เจ้าตัวเล็ก เจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ อย่าให้ถูกจับได้อีกล่ะ ชู่ งับ เอ๊ะ ทำไมเจ้าไม่ยอมหนีไปล่ะ พี่ลูกดูเหมือนว่าเจ้าตัวเล็กไม่อยากให้ท่านไปนะ ทำไมท่านไม่พามันไปด้วยเลยล่ะ หืม เจ้าอยากไปกับข้างั้นหรือ ชู่ ชู่ โอเค งั้นก็ไปด้วยกัน ดึง โห พี่ลูก แล้วพี่ซีเย่กับท่านเฉินล่ะ ไปไหนซะแล้ว พี่ซีเย่บอกว่ากลุ่มเรามีคนจำนวนน้อย เราควรแยกออกเป็นสองกลุ่มเพื่อตามหาธง ส่วนสำหรับท่านเฉิน อืม พวกเราไม่ต้องกังวลหรอก เราไปทำหน้าที่ของเราเถอะ คนนั้นน่ะ ไม่ว่ายังไงก็ดูเหมือนจะชอบอยู่คนเดียว เขาบอกว่าจะคอยตามปกป้องข้าอย่างลับๆ พี่ลูก ดูตรงนั้นสิ ข้าไม่คิดว่าเราจะหาธงเจอได้ง่ายขนาดนี้ เรายังไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลย ฮาวเชง ระวัง ฮึม นั่นมันบ้าอะไรน่ะ ข้าคิดไว้อยู่แล้วเชียวว่ามันต้องไม่ราบรื่นง่ายๆหรอก ธงเหล่านี้ปกติแล้วจะอยู่ในที่ที่อันตรายที่สุด แฮ่ ฮึบ เข้ามา บูม ฮะ เอ๊ะ มี พี่ลูก ท่านนี่น่าอัศจรรย์จริงๆ ท่านทำให้หมูป่ากลัวและหนีไปด้วยเพียงมือเดียว ดูเหมือนเจ้าหมูป่าจะค่อนข้างฉลาดนะ ไปหาธงอันอื่นกันเถอะ หยานห่าวเสียน เอาเสือมีปีกคืนมาให้ข้านะ อย่าแม้แต่จะคิด เพราะก่อนหน้านี้เจ้าจับสัตว์ของชุนหมิงไป เพราะงั้นเสือมีปีกตัวนี้จะเป็นตัวทดแทน ขอบคุณท่านพี่หยาน แฮ่ เจ้าเสือ ข้าจะฆ่าเจ้าถ้าเจ้าไม่ยอมอยู่เฉย หืม งับ เจ้าเสือ เจ้ากล้ากัดหน้าอกของชุนหมิงได้ยังไงกัน เอ๊ะ แผลบแผลบ หลิงลุกทำให้คนในครอบครัวข้าต้องได้รับบาดเจ็บ ก่อนหน้านี้ข้าไม่กล้ายุ่งกับนาง แต่ว่าตอนนี้ ชึบ หลิงซีเย่ เจ้ากล้าจับเสือมีปีกของเราไปได้ยังไงกัน หืม ฮะ หลิงซีเย่ ข้ารู้ว่าเจ้าเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่ ส่งสัตว์นั่นมาให้พวกข้านะ ฮึม ก่อนหน้านี้ข้าได้รับบาดเจ็บระหว่างการต่อสู้กับหยานห่าวเสียน ข้าเกรงว่าข้าไม่ควรเป็นศัตรูกับเขาในตอนนี้ มับ เจ้าสัตว์ตัวเล็กนี่กล้ากัดชุนหมิง เอานี่อุดปากมันไว้ก่อนแล้วกัน ฮึฮึ อัก ฟึบ เตรียมตัวตายซะเถอะ หลิงซีเย่ ฟึบ อัก ย่า โอ้ย ไปกันเถอะ เจ้าจะไปหลังจากฟาดฟันกับผู้อื่นอ่ะนะ ข้าไม่คิดเช่นนั้นหรอกนะ เอ๊ะ หลิงลุกงั้นหรือ นางโผล่มาที่นี่ได้ยังไงกัน หลิงลุกเจ้ามาได้เวลาพอดี ฮึม ข้า ฟึบ ลุก เจ้ามาแล้ว ท่านพี่อย่าเพิ่งขยับ ท่านพี่กินยานี่ก่อน ดูแลบาดแผลของท่านด้วย พักผ่อนเถอะนะ ที่เหลือปล่อยให้มันเป็นเรื่องของข้า เมื่อกี้นี้ใครเป็นคนทำให้ท่านพี่ของข้าต้องบาดเจ็บ ออกมาเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ หลิงลุก อย่าทำอวดดีมากเกินไปหน่อยเลยนะ พวกเราก็แค่ตอบโต้เท่านั้น เพราะพี่ชายของเจ้าพยายามขโมยสัตว์ปีศาจของเราไปเมื่อกี้นี้ ใบชุนหมิง เจ้าจำอะไรผิดหรือเปล่า เจ้านั่นแหละเป็นคนจับสัตว์ปีศาจของข้าไป หืม อะไรนะ มีแค่หลิงลุกเท่านั้นหรอที่ได้รับอนุญาตให้ขโมยสัตว์ของคนอื่นได้ แต่พวกเราไม่สามารถขโมยสัตว์ของพวกเจ้าได้หรือไง เจ้า ดี ในเมื่อพวกเจ้าก็พูดกันมามากแล้ว งั้นข้าควรจะพูดอะไรบ้างนะ พวกเจ้าพร้อมหรือยังล่ะ หลิงลุก เจ้าจะทำอะไรกันแน่ ฟึบ ฮึม ช่างอวดดีอะไรเช่นนี้ อัก เอ๊ะ ตุบ โอ๊ย ฮึม เราไม่ได้เจอกันแค่แป๊บเดียว แต่นางพัฒนาไปมาก บ้าเอ้ย ไปพามันกลับมาเร็วเข้า อย่าปล่อยให้เสือนั่นหนีไปได้ เจ้าเสือ เจ้าคิดว่าจะไปไหนได้ฮะ อืม ฟิว อะไรนะ ฮึม ลิงลุก ท่านพี่ ฝากดูแลมันแป๊บหนึ่งนะ ข้าไม่เชื่อ ข้าใช้เวลาฝึกฝนอย่างหนัก หลังจากนางต่อสู้กับข้าเมื่อครั้งก่อน แต่ทำไมความแข็งแกร่งของเราช่างแตกต่างกันยิ่งนัก แล้วพรสวรรค์ของข้าล่ะ นี่ มันเป็นไปไม่ได้ เตรียมตัวตายได้เลย ลิงลุก ฮึม เอานี่ไป ฮึบ บูม อัก พี่หยาน ลิงลุก เจ้าร้ายกาจยิ่งนัก พวกเราจะไปก็ได้ พี่ใหญ่ ท่านกลายเป็นคนรอบคอบแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ท่านต้องไม่ใช่พี่ใหญ่ที่ข้าเคยรู้จักแน่ๆ หืม นี่คือ ฝึบ เขาเป็นใคร หล่ออะไรแบบนี้ ขี่นกกระจอกมาเหมือนเทพเลย แม่นาง เจ้ากดดันผู้อื่นด้วยความแข็งแกร่งของเจ้า และจับเสือมีปีกของพวกเขาไป นั่นหมายความว่าข้าสามารถทำเช่นเดียวกันกับเจ้าได้ ใช่หรือไม่ เอ๊ะ โดยปกติเจ้าสามารถเลือกที่จะปล่อยเสือมีปีกกลับไปหาแม่นางใบได้ ไม่มีทาง แต่ถ้าเจ้ามีความสามารถก็จับมันไปจากข้าให้ได้สิ เอ๊ะ เมื่อกี้เขาเรียกหยานห่าวเสียนว่าพี่ใหญ่ ซึ่งหมายความว่าเขาเป็นมาสเตอร์คนของตระกูลหยานด้วย แต่เป็นไปได้ยังไง ทำไมข้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับคนผู้นี้มาก่อนเลย ถ้าเช่นนั้นข้าไม่สุภาพแล้วนะ ฮึม หืม เมื่อกี้เขาเหมือนหายตัวไปแป๊บหนึ่งเลย เอ๊ะ อะไรน่ะ เขาออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ขอบคุณนะคะ แม่นางใบไม่จำเป็นต้องสุภาพนักหรอก น้องสาม ใช่แล้วข้าเองท่านพี่ นี่แหละเรื่องที่ข้าคิด ข้ามีพี่สาม เขาชื่อว่าหยานหาวเฟิง และเขาถูกพรากไปโดยกลุ่มเมคาสวรรค์ตั้งแต่เด็ก ตอนนั้นข้ายังเล็กมาก อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ พี่สาม เสือมีปีกนั่นน่ะ เป็นของพวกข้าตั้งแต่แรกนะ พวกเขาจับมันไป ดังนั้นเราก็แค่จับมันคืนมา เจ้าคือ ข้าเองน้องห้าหยานห่าวเชงไง เจ้าคือน้องห้างั้นหรือ งั้นพวกเจ้า น้องห้า ข้าไม่รู้ว่าที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น แต่ขณะที่ข้าลอยอยู่บนอากาศ ข้าเห็นแม่นางหลิง ใช้พลังบังคับจับเสือมีปีกไป และทำให้พี่ใหญ่ต้องได้รับบาดเจ็บ นั่นข้าจึงได้บินลงมาช่วย แต่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น พวกเขาจับมันไปก่อน พอได้แล้ว อย่าพูดอีกเลย ในเมื่อเจ้าตัดสินแล้วว่ามันคือกฎของเกมนี้ งั้นข้าแนะนำให้พวกเจ้าจับเสือมีปีกนี้ไว้ให้แน่น ไม่งั้นข้าจะจับมันคืนมา ฮึ หลิงลุก เจ้าจะเอาอะไรมาสู้ ตอนนี้พี่สามอยู่ข้างพวกข้าอย่ะ ฝึบ เอ๊ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เสือมีปีกของข้าไปไหนแล้ว ทำไมพวกเจ้าถึงไม่ชวนข้ามาเล่นเกมสนุกๆแบบนี้ด้วยล่ะ ตอนนี้เสือมีปีกควรจะเป็นของข้า ถูกไหม
ก็จบไปแล้วนะคะ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ